สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ดูดวงโหราปัณยิ้มนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นการจัดอันดับอีกแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ปังปีหน้านะฮะหรือว่าปังหรือว่าแป้กนั่นเองนะครับนะฮะใครกันบ้างที่จะแป้กนะครับ3อันดับจัดอันดับโดยหมอเบิ้ลนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe ทั้ง3ช่องทางให้กับหมอเบิ้ลด้วยเพื่อเป็นแรงสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับหมอเบิ้ลคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ YouTube Channel นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ Instagram ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจถ้าคุณกดแล้วพร้อมแล้วรอหมอเบิ้ลสักครู่เพราะหมอเบิ้ลจะบอกว่า intro มา ย้ำอีกสักครั้งนะครับการจัดอันดับความปังปีนาศหรือความแป้กนะครับก็มาจากการจัดอันดับของหมอเบิ้ลคนเดียวเท่านั้นนะครับอย่าดราม่าอย่าคิดมากนะเป็นการจัดอันดับให้ร่วมสนุกกันเท่านั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าในช่วงต้นเดือนแรกนะครับระหว่างวันที่ 5 จนถึงวันที่ 20 ตุลาคมนี้นะครับใครแป้กที่สุด 3 อันดับนะฮะเรามาเริ่มอันดับที่ 3 ครับผู้ที่แป้กอันดับที่ 3 ในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ได้แก่ผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 7 ครับผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 7 นะครับคุณแป๊กอันดับ 3 ยังไม่แป๊กที่สุดเนื่องจากว่าในช่วงนี้นะครับคุณจะเจอในเรื่องของจิตใจไม่ค่อยโอเคนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานความรักการเงินถือว่าเจอรุมเร้าพอสมควรนะแต่ก็ไม่ได้แย่ที่สุดนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะรู้สึกกำลังใจไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่หมอเบิ้ลขอเป็นกำลังใจให้กับคุณ7นะครับอย่าคิดมากอย่าดราม่านะจะทำให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีหมอเบิ้ลยังอยู่ตรงนี้และเป็นกำลังใจให้กับคุณ7เสมอครับและผู้ที่แป๊กอันดับที่ 2 หรือปังปีหน้าอันดับที่ 2 ได้แก่ผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 5 ครับสำหรับคุณ5ครับในช่วงนี้นะคุณจะต้องเจอในเรื่องการงานถ้าไม่เจอการงานก็เจอเรื่องความรักอย่างใดอย่างหนึ่งหรือจะเจอ2เรื่องก็ตามจิตใจคุณว้าวุ่นมากๆคุณจะต้องเหนื่อยนะครับต้องดูแลในเรื่องการงานมากยิ่งขึ้นงานอาจจะเยอะนะฮะงานเยอะงานแยะแต่ตังไม่ได้ครับแป๊กเลยไหมล่ะแป๊กของแท้นะครับหรือว่าเรารักคุณแฟนมากๆเต็มที่กับคุณแฟนมากๆดูแลเอาใจใส่คุณแฟนอย่างเต็มที่แต่สุดท้ายนะครับคุณแฟนก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่คุณจึงรู้สึกแป๊กนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคุณ5จึงเป็นการแป๊กอันดับ 2 ของต้นเดือนแรกตุลาคมนี้ครับ และผู้ที่แป๊กหรือปังปินาศอันดับที่ 1 ได้แก่ ผู้ที่เกิดปีพศลงท้ายด้วยเลข 3 ครับคุณ3ครับคุณจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ในช่วงต้นเดือนนี้นะครับให้ระวังเรื่องการเงินเป็นกำลังเนาะเพราะว่าจะมีเรื่องจ่ายแบบไม่ทันคิดไม่ทันฝันไว้แล้วจำเป็นจะต้องจ่ายหรือว่าเกิดเรื่องราวไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่บางเรื่องที่คุณคิดไว้ไม่เกิดมันไปเกิดกับเรื่องที่คุณไม่ทันคิดจนทำให้จิตใจคุณนั้นไม่โอเคสักเท่าไหร่มันเหมือนกับว่าเหนื่อยแรงกายแรงใจมันหายไปหมดนั่นเองนะครับทำให้คุณไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่หมอเบิ้ลขอเป็นกำลังใจให้กับคุณ3ขอให้คุณ3นะครับทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของ ทองเข้าไว้นะครับทองเกี่ยวกับทองนะไม่ว่าจะเป็นปิดทองหลังพระหน้าพระได้หมดนะครับหรือว่าเกี่ยวกับการเททองหล่อพระนะครับการบริจาคระฆังกระดิ่งเหล่านี้ก็ได้นะครับรวมไปถึงการทำบริจาคโรงศพแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับขอให้คุณทำจิตใจเข้มแข็งเข้าไว้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับเรามีกำลังใจในการต่อสู้ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้เชื่อหมอเบิ้ลนะครับและทั้งหมดก็คือความแป้กหรือว่าปังปีหน้าทั้ง3เลขอันดับ1ได้แก่คุณ3อันดับ2ได้แก่คุณ5และอันดับ3ได้แก่คุณ7ครับทั้ง3อันดับอย่าคิดมากอย่าดราม่านะครับเป็นการจัดอันดับโดยหมอเบิ้ลเองเท่านั้นนะฮะความจริงอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดเพราะเป็นการดูและพยากรณ์โดยองค์รวมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด love กด Subscribe ให้กับหมอเบิ้ลด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปสำหรับวันนี้หมอเบิ้ลและทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ